Easy Style Thai ภูมิใจเสนอ มหากาพย์หนังหุ่นยนต์จากต่างดาว Transformers ภาค 2 อภิมหาสงครามแค้น คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังนะครับ หนังเปิดตัวมาด้วยการย้อนเล่าเรื่องในอดีต ว่าเมื่อ 17,000 ปีก่อนคริสตกาลสองเผ่าพันธุ์เคยพบกันมาแล้ว ปัจจุบัน ณ กรุงเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เกิดสารพิษรั่วไหลในเขตนิคมอุตสาหกรรม ตัดไปที่กองบัญชาการหน่วยเนตเจ้าหน้าที่รายงานว่าฮอของหน่วยใกล้ถึงที่หมายแล้ว ตอนนี้ผู้พันมอโชเวอร์ได้เลื่อนเป็นนายพลแล้ว และตลอด 2 ปีที่ผ่านมาหน่วยรบออโตบอทรุ่นใหม่ๆ ทยอยอพยพมายังโลกเรื่อยมา โดยทั้งหมดอยู่ภายใต้การบัญชาการของออปติมัสเพื่อร่วมปฏิบัติการลับทางทหารร่วมกับหน่วยเนตตัดไปที่ผู้กองวิลเลียมเลนนิก เช่นเดียวกัน ตอนนี้เขาได้เลื่อนเป็นผู้พันแล้ว เขาบอกกับทุกคนบนฮอว่า จีนช่วยปล่อยข่าวลวงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่า เป้าหมายที่เรากำลังเข้าบุกเป็นเขตที่มีสารพิษรั่วไหล ทุกคนได้อพยพออกจากพื้นที่จนหมดแล้ว เราต้องปฏิบัติภารกิจนี้ด้วยความลับสุดยอด และเมื่อทีมเนตมาถึง พวกเขาใช้เครื่องตรวจจับความร้อนตรวจหา และก็พบเข้ากับหุ่นยนต์ของฝ่ายดีเซปติคอน มันเปิดฉากจู่โจมเข้าใส่ทีมเนตในทันที ทั้งสองฝ่ายยิงสู้กันสนั่น เจ้าหุ่นยนต์ดีเซปติคอนรีบเผ่นหนีเข้าเมือง ซึ่งจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ ทีมจู่โจมภาคพื้นเห็นท่าไม่ดี จึงวิทยุแจ้งขอกำลังสนับสนุน ทันใดนั้น ออปติมัสกระโดดลงมาจากเครื่องบินลำเลียง และรีบไล่ตามเจ้าหุ่นดีเซปติคอนไป เมื่อตามมาจนทัน ออปติมัสยิงสกัดเข้าไปที่ขาของมัน จนหกขมำล้มคว่ำแล้วจึงเดินเข้าไปถามเจ้าหุ่นดีเซปติคอนว่า มีอะไรจะสั่งเสียไหม เจ้าหุ่นดีเซปติคอนตอบกลับ นี่ไม่ใช่ดาวที่พวกเจ้าจะมากำแหง ฟอร์เรนจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง จากนั้นออปติมัสยิงปืนใหญ่แคนนอนอัดเข้าไปที่เจ้าหุ่นยนต์ดีเซปติคอนจนหยุดการทำงานไป ตัดไปที่บ้านของแซม แซม เก็บข้าวของเครื่องใช้เพื่อเตรียมย้ายไปเรียนต่อมหาลัย ตัดไปที่มิเคล่า เธออยู่ที่อู่ซ่อมรถ ช่วยพ่อ paint ลายรถ chopper อยู่ มิเคล่าไม่ได้ไปเรียนต่อที่มหาลัยด้วย เธอจึงตัดสินใจโทรมาบอกเลิกแซม แซมตอบ ช้าก่อน ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ ฉันเตรียมกล้องเว็บแคมไว้ เราจะได้คุยกันตลอด และในระหว่างที่คุยกันอยู่ แซมหยิบเสื้อแจ็คเก็ตตัวโปรดของเขาออกมา ปรากฏว่ามีเศษชิ้นส่วนของเดอะคิวร่วงลงมาจากเสื้อ แซมเห็นเข้าพอดี เขาจึงก้มลงไปเก็บมันขึ้นมา ทันใดนั้นเอง เศษชิ้นส่วนของเดอะคิวเกิด spark และช็อตกระเด็นหล่นพื้นไป และกัดกร่อนพื้นห้องจนทะลุลงมาในห้องครัวชั้นล่าง เมื่อเศษชิ้นส่วนเดอะคิวกระทบกับโต๊ะในห้องครัว มันปลดปล่อยคลื่นพลังงานทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องครัวกำเนิดชีวิตจักรกลขึ้น และเริ่มเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นยนต์จิ๋ว เมื่อแซมตามลงมาในห้องครัว จึงพบกับกองทัพหุ่นยนต์จิ๋ว พวกมันเปิดฉากกราดยิงกระสุนจิ๋วใส่แซม จนต้องวิ่งกระโดดหนี แซมเห็นท่าไม่ดี จึงตะโกนเรียกบับเบิลบีที่จอดอยู่ในโรงจอดรถ บับเบิลบีรีบกระโจนออกมาและไล่ยิงพวกหุ่นยนต์จิ๋ว แต่ด้วยความรุนแรงของปืนทำให้บ้านแหว่งไปกว่าครึ่งหลัง เมื่อเหตุการณ์สงบแซมบอกให้บับเบิลบีรีบกลับเข้าไปในโรงจอดรถและกลายร่างกลับซะ จากนั้นแซมรีบวิ่งเข้าไปในครัว และใช้คีมคีบเศษชิ้นส่วนเดอะคิวขึ้นมาเก็บไว้ในขวดแก้ว เมื่อมิเคล่ามาถึงแซมรีบนำเศษชิ้นส่วนเดอะคิวที่ใส่ไว้ในขวดแก้ว ยื่นให้กับมิเคล่าเพื่อให้เธอเก็บมันเอาไว้ จากนั้นแซมเดินเข้าไปในโรงจอดรถเพื่อคุยกับบับเบิลบีเรื่องการไปเรียนต่อในมหาลัย มิเคล่ารู้สึกถึงความตึงเครียดจึงขอตัวออกไปรอข้างนอก แซมบอกกับบับเบิลบีว่าคือกฎของมหาลัยเขาห้ามเด็กปีหนึ่งใช้รถน่ะ และนายเป็นออโตบอทไม่ควรมาหมกอยู่ในโรงจอดรถแบบนี้ เอาล่ะเพื่อน หน้าที่คุ้มกันสิ้นสุดแล้ว นายควรไปอยู่กับออปติมัสและเพื่อนๆ เมื่อได้ยินอย่างนั้นบับเบิลบีถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ตัดมาที่มิเคล่า เมื่อเธอขับรถกลับมาถึงบ้าน เจ้าหุ่นยนต์เอเลี่ยนสอดแนม ที่แปลงร่างเป็นรถบังคับเด็กเล่นคันจิ๋ว แอบสแกนตรวจดูกระเป๋าเป้ของมิเคล่า พบเศษชิ้นส่วนเดอะคิวมันรีบรายงานกลับไปยังเจ้าหุ่นยนต์ซาวเวฟของฝ่ายดีเซปติคอนทราบในทันที ตัดไปที่ฐานปฏิบัติการของหน่วยเนตณเกาะดิเอโกกาเซีย ผู้พันเลนิกออกมาต้อนรับผอ.กัลโลเวที่ปรึกษาด้านความมั่นคง เขาบอกกับผู้พันเลนิกว่าผมมีข่าวจะมาแจ้งให้กับสหายจากต่างดาว จากนั้นทีมเทคนิคเริ่มเชื่อมสัญญาณภาพกับผบ.เหล่าทัพ ตัดขึ้นไปที่ดาวเทียมของกองทัพสหรัฐ ตอนนี้เจ้าหุ่นยนต์ซาวเวฟของดีเซปติคอนได้มาเกาะดาวเทียมเอาไว้ และเริ่มกระบวนการแทรกซึมเชื่อมต่อเข้ากับดาวเทียม ในขณะเดียวกัน ผู้พันวิลเลียมกำลังสื่อสารทางไกลอยู่กับฐานทัพที่เพนตากอน ออปติมัสรายงานให้นายพลมอร์โชเวอร์ทราบว่า ปีนี้หน่วยเราเผชิญหน้ากับพวกดีเซปติคอน 6 ครั้ง ในพื้นที่แตกต่างกันถึง 6 ทวีป นั่นแสดงว่าพวกมันได้กระจายไปทั่วโลกเพื่อหาบางสิ่ง และจากการปฏิบัติเมื่อคืนนี้ พวกมันได้ทิ้งคำเตือนเอาไว้ว่าฟอลเลนจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และในระหว่างนั้นผอ.กัลโลเวตะโกนขัดขึ้นว่า โทษนะ ออสปาร์ก็ถูกทำลายไปแล้วนี่ แต่ทำไมศัตรูถึงยังไม่ไปจากโลกของเรา ตอนนี้พวกเรารู้อะไรบ้าง เรารู้ว่าหัวหน้าใหญ่ของข้าศึก ที่เราเรียกว่า NBE1 มีชื่อจริงๆว่าเมกาทรอน ซึ่งกำลังนอนนิ่งให้สนิมกินอยู่ก้นเหวสมุทรลอเรนเชียน โดยมีเครื่องตรวจจับคลื่นเสียง และเรือดำน้ำเฝ้าระวัง และก็ยังมีเศษชิ้นส่วนของเดอะคิวถูกเก็บเอาไว้ในฐานทัพเรือที่แกร่งที่สุดในโลก ในระหว่างนั้นเอง เจ้าซาวเวฟของดีเซปติคอนได้เข้าถึงและดักฟังการสื่อสารผ่านทางดาวเทียมอยู่ทำให้มันรู้ข้อมูลความลับทั้งหมด มันรีบกระจายข่าวให้เหล่าดีเซปติคอนภาคพื้นทราบในทันที ตัดกลับมาที่ผอ.กโลเว เขาพูดต่อ ตอนนี้ยังไม่มีใครบอกได้ว่าศัตรูของเรากำลังไล่ล่าอะไร ซึ่งดูแล้วคำตอบที่เป็นได้ก็คือ มันกำลังตามล่าคุณและเหล่าออโตบอท หากเราจะขอยกเลิกไม่ให้พวกคุณลี้ภัยบนดาวของเราอีกต่อไป พวกคุณจะยอมไปโดยดีหรือไม่ ออปติมัสตอบกลับไปในทันทีว่า คุณมีสิทธิ์ในเสรีภาพ หากขอเช่นนั้นจริง พวกเรายินดี แต่ก่อนประธานาธิบดีของคุณจะตัดสินใจ ช่วยถามเขาด้วยว่า คุณคิดดีแล้วหรือ ที่จะให้พวกเราจากไป ตัดกลับมาที่แซม พ่อกับแม่พาแซมมาส่งถึงที่มหาลัยแล้ว แซมจึงรีบนำสัมภาระเข้าไปเก็บในห้องพัก ซึ่งเป็นหอรวม เพื่อนร่วมห้องของแซมเดินทางมาถึงก่อนแล้ว เขาชื่อลีโอ เมื่อทั้งสองทักทายแนะนำตัวกันเสร็จ ลีโอพาแซมมาพบกับทีมงานของเขา ซึ่งเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ และร่วมกันทำเว็บไซต์เกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์เอเลี่ยน โดยพวกเขาพยายามหาหลักฐานเกี่ยวกับการมีอยู่ของเหล่าทรานส์ฟอร์เมอร์และรัฐบาลได้พยายามปกปิดเอาไว้ ในระหว่างนั้นเอง มีสาวสวยดาวมหาลัยคนหนึ่ง จ้องมองมาที่แซม เธอชื่ออลิส ตัดกลับไปที่อวกาศ พวกดีเซปติคอนได้ปล่อยหุ่นยนต์เสือสอดแนมลงมายังภาคพื้น เมื่อถึงพื้นมันวิ่งตรงไปยังฐานทัพของทหาร เจ้าหน้าที่ฐานทัพตรวจจับได้ว่ามีความเคลื่อนไหวบริเวณแนวรั้ว จึงรีบเปิดสัญญาณแจ้งเตือนฉุกเฉิน เจ้าหุ่นยนต์เสือสอดแนมปล่อยอะไรบางอย่างลงไปในท่ออากาศของฐานทัพนั้น ลักษณะของมันเหมือนจะเป็นลูกบอลเหล็กจำนวนมาก ซึ่งกลิ้งลงมายังพื้นด้านล่าง และผนึกรวมกลายร่างเป็นหุ่นยนต์สอดแนมตัวบางเฉียบ จากนั้นมันเริ่มเจาะขวดแก้วที่เก็บเศษชิ้นส่วนเดอะคิวเอาไว้ ทหารกาดเปิดประตูนิรภัยเข้ามาตรวจสอบดูด้านในพบว่าเศษชิ้นส่วนเดอะคิวได้หายไปแล้ว และในระหว่างที่ทหารกาดไม่ทันระวังตัว จึงโดนเจ้าหุ่นยนต์สอดแนม พุ่งเข้าจู่โจม ทุกคนจึงเปิดฉากยิงตอบโต้สวนกลับ ตัดไปที่ด้านนอก เจ้าหุ่นยนต์เสือสอดแนมช่วยยิงสนับสนุนเพื่อเปิดทางหนี และแล้วพวกดีเซปติคอนก็ฉกเศษชิ้นส่วนของเดอะคิวออกไปได้ ตัดกลับไปที่แซม เขากำลังไปร่วมงานปาร์ตี้รับน้องใหม่กับลีโอ ซึ่งแซมอยู่นานไม่ได้ เพราะเขานัดคุยกับมิเคล่าผ่านวิดีโอคอลเอาไว้ ตอนนี้แซมเริ่มมองเห็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือประหลาดๆผุดขึ้นมาในหัว และเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาใช้นิ้วจิ้มไปที่ขนมเค้กในงาน และก็นำมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือ อลิสมองมาที่แซม แล้วก็ถามว่านายโอเคหรือเปล่าน่ะ จากนั้นเธอบอกแซมว่าฉันอยากเต้นด้วยน่ะ แซมรีบบอกปฏิเสธและตอบกลับไปว่าคือผมมีแฟนแล้ว ในระหว่างนั้นเอง มีคนวิ่งเข้ามาตะโกนขึ้นว่ารถคาเมโลสีเหลืองข้างนอกเป็นของใครเหรอทำไมถึงมาจอดในสนามหญ้าอย่างนั้น เมื่อแซมได้ยินอย่างนั้น แซมรีบวิ่งออกไปดูในทันที แซมถามบับเบิลบีว่านายมาทำอะไรที่เนี่ย จากนั้นรุ่นพี่เดินออกมาถามว่าไอเด็กใหม่ นั่นรถนายเหรอ ในระหว่างนั้นเองอลิสเดินเข้ามาและเปิดประตูขึ้นรถมาด้วย แซมเห็นท่าไม่ดีรีบขับรถออกไประหว่างทางบับเบิลบีเหมือนกำลังไม่พอใจ จึงดีดเก้าอี้นั่งฝั่งอลิสจนทำให้เธอกระแทกเข้ากับคอนโซลหน้ารถ และก็ยังฉีดน้ำมันหล่อลื่นใส่ แซมตกใจตะโกนร้องลั่นพร้อมกับเบรกลากล้อ เมื่อรถหยุดอลิสรีบเดินหนีลงจากรถ แซมตะโกนบอกอลิสว่าฉันต้องขอโทษด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตัดไปที่ทะเลแอตแลนติกเหนือ มีหุ่นยนต์ของพวกดีเซปติคอนถูกปล่อยลงมาบนเรือบรรทุกสินค้า ซึ่งกำลังแล่นอยู่เหนือจุดทิ้งซากของเจ้าเมกาทรอน พวกมันรีบกระโดดมุดน้ำลงไป นายพลมอโชเวอร์ ซึ่งประจำอยู่ศูนย์บัญชาการ ได้รับสัญญาณแจ้งเตือน สั่งให้ทุกคนเตรียมตัว ตัดลงไปยังใต้ก้นทะเล ณ จุดที่เมกาทรอนนอนนิ่งอยู่ เมื่อพวกดีเซปติคอนดำน้ำลงไปจนถึง พวกมันเริ่มกระบวนการฟื้นคืนชีพเจ้าเมกาทรอนในทันที เจ้าตัวเล็กนำเศษชิ้นส่วนเดอะคิวปักลงไปที่ spark ของเจ้าเมกาทรอน ทันใดนั้นเกิดขึ้นพลังเอเนจรแผ่ขยาย เจ้าเมกาทรอนลืมตาขึ้น แล้วจึงพุ่งทะยานขึ้นไปยังอวกาศ ตรงไปยังฐานลับของพวกดีเซปติคอน เมื่อไปถึงเจ้าเมกาทรอนเดินเข้าไปพบเจ้าฟอนเลนพร้อมกับพูดว่าท่านอาจารย์ข้าทำภารกิจที่ท่านมอบหมายให้ล้มเหลว ออสปาร์คถูกทำลายแล้ว เผ่าพันธุ์เรากำลังจะสูญสิ้น ฟอลเลนตอบกลับไปว่าเจ้ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ออสปาร์คเป็นเพียงบรรจุภัณฑ์เท่านั้น พลังภูมิปัญญาที่อยู่ภายในมิอาจทำลายได้ เพียงแต่ถูกแปรสภาพไปเท่านั้น และภูมิปัญญาได้ถูกแทรกซึมเข้าไปในร่างของเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้น นี่คงถึงเวลาที่ข้าต้องกลับไปเหยียบดวงดาวสวะนั่นอีกครั้ง นับแต่ครั้งอดีตที่ถูกหักหลังโดยเหล่าพราหมณ์ที่ข้ายกให้เป็นดั่งพี่น้อง มีแต่พราหมณ์เท่านั้นที่จะสามารถโค่นข้าได้ บัดนี้เหลือพรามเพียงหนึ่งเมกาทรอนตอบกลับว่าเจ้าออปติมัสมันคอยปกป้องเด็กนั่น ตัดกลับมาที่แซม ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งเรียนวิชาดาราศาสตร์ พวกสัญลักษณ์ประหลาดเริ่มผุดขึ้นในหัวของแซมอีกครั้ง แซมเริ่มแสดงอาการแปลกๆ และก็เริ่มอ่านหนังสือเรียนของเขาด้วยความเร็วอันไม่น่าเชื่อ เมื่ออ่านจบแซมกระโดดออกไปพูดแทรกอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่หน้าชั้นเรียนทำให้เขาถูกไล่ออกไปจากห้อง ตัดไปที่มิเคล่า เจ้ารถบังคับหุ่นยนต์สอดแนมของดีเซปติคอนแอบตามมิเคล่าเพื่อหวังฉกเศษชิ้นส่วนเดอะคิวเป็นจังหวะที่แซมโทรมาหาพอดี มิเคล่าพูดกับแซมว่าไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะผิดนัดเดทออนไลน์ของเรา แซมรีบพูดตัดบทว่าไม่เอานะจำเรื่องของปู่ทวดที่ฉันเคยเล่าให้ฟังได้ไหม หลังจากที่เขาเจอกับเมกาทรอนเขาเริ่มเพ้อเห็นสัญลักษณ์ ตอนนี้ฉันเป็นเหมือนเขาแล้ว ฉันเริ่มเห็นสัญลักษณ์พวกนี้ตั้งแต่ตอนที่ฉันสัมผัสกับเศษชิ้นส่วนของเดอะคิวนั่น ในเวลานั้นเองเจ้าหุ่นยนต์บังคับสอดแนม รู้แล้วว่าเศษชิ้นส่วนของเดอะคิวถูกเก็บเอาไว้ในตู้เซฟของร้าน มันจึงแอบย่องเตรียมไปเปิดตู้เซฟ แต่ก่อนจะเดินไปถึง มันพลาดไปเหยียบเข้ากับกับดักหนูที่วางเอาไว้ใกล้ๆ มิเคล่าได้ยินเข้า จึงเดินเข้าไปตรวจดูที่ตู้เซฟทำให้พบเข้ากับเจ้าหุ่นยนต์รถบังคับสอดแนม มิเคล่ารีบใช้คีมคีบมันขึ้นมา และถามว่าแกมาทำอะไรเจ้าตัวประหลาด แล้วก็หยิบเครื่องพ่นไฟขึ้นมาเผาลูกตามันไปหนึ่งข้าง เจ้าหุ่นจึงยอมบอกกับมิเคล่าว่าฟอเรนสั่งให้ผมมาตามหาภูมิปัญญาที่อยู่ในออสปาร์คชิ้นที่คุณเก็บเอาไว้ในตู้เซฟนั่น เมื่อได้ยินอย่างนั้น มิเคล่าจึงจับเจ้าหุ่นยัดลงไปในกล่องเครื่องมือ และรีบโทรกลับไปบอกแซมว่าฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะบินไปหา ตัดกลับไปที่แซม เขารีบวิ่งตรงดิ่งไปยังห้องพักของเขา ในเวลาเดียวกันนั่นเอง หน่วยปฏิบัติการเนตได้รับสัญญาณฉุกเฉิน SOS จากออโตบอทประกอบกับมีการตรวจพบเหล่าดีเซปติคอนกำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางตะวันออกของสหรัฐ ผู้พันเลนิกจึงสั่งให้ทีมของเขาเตรียมอาวุธให้พร้อม เพื่อออกบินในอีก 20 นาที ตัดกลับมาที่ห้องพักของแซม ลีโอพาอลิสมาหาแซมที่ห้อง เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็ต้องตกใจกับสัญลักษณ์ที่แซมวาดเอาไว้ทั่วห้อง อลิสรีบผลักลีโอออกไปจากห้อง และปิดประตู อลิสยืนจ้องมองแซมพร้อมกับพูดว่าแซม ฉันรู้สึกได้ว่านายมีอะไรพิเศษในตัว แล้วจึงผลักแซมล้มลง เธอกดแซมเอาไว้กับเตียง จากนั้นอลิสดึงหนามแหลมของเธอออกมา เพราะเธอคือหุ่นยนต์สอดแนมสุดไฮเทคของดีเซปติคอน เป็นจังหวะที่มิเคล่ามาถึงพอดี เธอเปิดประตูห้องของแซม พบเข้ากับอลิสที่กำลังจูบแซมอยู่ แซมตกใจเมื่อได้พบกับมิเคล่า อลิสถามแซมว่านี่แฟนนายเหรอ มิเคล่าตอบกลับไปในทันทีว่า ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ปิดประตูเดินออกไป แซมกำลังจะวิ่งตามออกไป แต่กลับถูกอลิสใช้ลิ้นเหล็กของเธอ ดึงเอาไว้ แล้วฟาดเข้ากับฝาห้องเสียงดังสนั่น มิเคล่าเดินออกไปยังไม่ไกล ได้ยินเสียงดังโครมคราม จึงเอะใจ เมื่อลีโอและมิเคล่าเปิดประตูเข้ามาในห้อง ก็ต้องตกใจเมื่อได้รู้ว่าอลิสคือหุ่นยนต์สอดแนมสุดไฮเทคของดีเซปติคอน แซมและทุกคนฉวยโอกาสรีบวิ่งหนีออกมา และเข้าไปหลบอยู่ในห้องสมุด อลิสโดดตามเข้ามา และเริ่มเปิดฉากยิงถล่มใส่ ทุกคนรีบวิ่งหนีและหนีขึ้นรถไป แต่ก็ยังหนีไม่พ้น เพราะอลิสได้กระโดดเกาะหลังคารถตามไปด้วย มิคลาตัดสินใจ ขับรถชนเข้ากับเสาไฟ อัดก๊อปปี้อลิสจนพังและขับหนีไป ระหว่างทางมีเฮลิคอปเตอร์ของดีเซปติคอนบินมาและปักตะขอยึดเข้ากลางหลังคารถ มันพาทุกคนไปหย่อนไว้ในโกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเจ้าเมกาทรอนเฝ้ารออยู่ มันจับแซมกดเอาไว้กับพื้น มิเคล่าและลีโอได้แต่ยืนมองโดยไม่มีทางช่วย จากนั้นเมกาทรอนเรียกให้เจ้าหุ่นยนต์พยาบาลสนามตัวจิ๋วเข้ามาตรวจสอบแซม มันบังคับให้แซมอ้าปาก และนำหุ่นยนต์หน้าตาคล้ายปลาหมึกมุดเข้าไปในปาก เมื่อมันกลับออกมา มันฉายภาพสัญลักษณ์ที่อยู่ในสมองของแซม รวมทั้งความทรงจำต่างๆ เมกาทรอนพูดขึ้นว่า นี่ไง สัญลักษณ์ที่จะนำไปสู่ขุมพลังเอเนอร์จอน ทันใดนั้น ออปติมัสและเหล่าออโตบอทบุกเข้ามาช่วยแซม และเริ่มเปิดฉากยิงเข้าใส่พวกดีเซปติคอน แซมฉวยโอกาสนี้รีบวิ่งหนี ออปติมัสรีบกลายร่างเป็นรถบรรทุกรับแซมขึ้น และรีบพาหนีออกไป ส่วนมิเคล่าและลีโอขึ้นรถบับเบิลบีตามมา เมื่อขับออกไปได้สักระยะ ออปติมัสเห็นจวนตัว จึงบอกให้แซมรีบกระโดดและวิ่งหนีไปต่อ จากนั้นออปติมัสปักหลักต่อสู้กับพวกดีเซปติคอน ถึงแม้ออปติมัสจะเป็นหุ่นยนต์ไพรม์ซึ่งเป็นหุ่นในระดับผู้นำ แต่เขาก็ไม่อาจต้านทานเจ้าเมกาทรอนที่มากับลูกสมุน ซึ่งเป็นการสู้ในแบบ3รุม1ได้ ออปติมัสโดนเจ้าเมกาทรอนยิงอัดเข้าใส่จนกระเด็นล้มลง เป็นจังหวะที่กำลังมองหาแซม ด้วยความเป็นห่วงทำให้ไม่ทันสังเกตว่าเมกาทรอนเดินเข้ามาจนถึงตัวแล้ว จึงทำให้โดนเจ้าเมกาทรอนแทงทะลุสปาร์คจนระเบิดออกมา ออปติมัสทรุดตัวลง แต่ยังไม่วายบอกให้แซมรีบหนีไป ดวงตาของเขาค่อยๆสิ้นประกายแสงและมืดดับลง ตัดไปที่เจ้าฟอร์เรนตอนนี้มันรู้แล้วว่าออปติมัสซึ่งเป็นหุ่นไพรม์ตัวสุดท้ายได้ตายลงแล้ว ตัดกลับมาที่ออปติมัสเมื่อเหล่าออโตบอทมาถึง พวกเขารีบเข้าไปช่วยแซมออกมา ตัดไปที่กองเรือรบสหรัฐกลางทะเลแอตแลนติกเหนือ เจ้าฟอร์เรนและกำลังเสริมของพวกดีเซปติคอนพุ่งตรงมาชนเข้ากับเรือบรรทุกเครื่องบิน จนเรือระเบิดและจมลง มีบางส่วนที่พุ่งตรงเข้าไปในเมือง และไล่จับพ่อกับแม่ของแซมมาเป็นตัวประกัน ตัดไปที่เจ้าเมกาทรอน มันบินตรงไปยังตึกสูงที่เป็นเสาส่งสัญญาณโทรทัศน์ และลอบเจาะเข้าระบบเพื่อถ่ายทอดภาพของเจ้าฟอร์เรนให้ชาวโลกได้รับชม เจ้าฟอร์เรนพูดออกอากาศผ่านโทรทัศน์ว่า เหล่ามนุษย์ทั้งหลาย เจ้ารู้หรือไม่ว่าผู้นำของเจ้าพยายามปกปิดความจริงอยู่ ว่าในจักรวาลนี้ไม่ได้มีแต่พวกเจ้า อีกไม่นานนี้เราจะถล่มเมืองของพวกเจ้า หากยังไม่ยอมส่งตัวเด็กหนุ่มที่ชื่อแซมวิทวิกกี้มาให้ ตัดไปที่ฐานทัพของหน่วยเนตเฮลิคอปเตอร์นำร่างของออปติมัสมาหย่อนไว้ที่ลานบิน ผู้พันเลนนิกและทีมของเขาออกมายืนไว้อาลัยให้กับออปติมัส แต่ในระหว่างนั้นเองผอ.กัลโลเวได้สั่งให้ทหารกาดขี่รถฮัมวี่เข้าล้อมเหล่าออโตบอทที่เหลือทำให้เกิดการไม่พอใจกันขึ้น ผู้พันเลนิกรีบบอกให้ทุกคนลดอาวุธลง จากนั้นผอ.กัลโลเวเดินเข้ามาหาผู้พันเลนิกพร้อมกับพูดว่าตอนนี้หน่วยเนตของคุณถูกยุบแล้ว จงกลับไปที่ฐานดิเอโกกาเซียเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมดูแลที่นี่ต่อเองดูสิ พวกต่างดาวต่อสู้กัน แต่คนที่ตายกลับเป็นทหารของเรา ตัดกลับไปที่แซม เมื่อตกดึกแซมพูดกับบับเบิลบีว่า ฉันขอโทษที่ออปติมัสต้องมาตายเพราะปกป้องฉันบัมเบิลบีตอบกลับว่าบางอย่างเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ แต่อย่าให้การเสียสละของเขาต้องสูญเปล่า แซมนึกขึ้นได้ จึงถามหุ่นยนต์คู่หูฝาแฝดจอมซ่าว่า นายช่วยฉันถอดรหัสสัญลักษณ์พวกนี้ได้ไหม เจ้าหุ่นยนต์ฝาแฝดตัวเขียวตอบกลับไปว่า นั่นมันภาษาไซเบอร์ตรอนโบราณเลยนะ พวกเราอ่านมันไม่ออกหรอกลีโอพูดแทรกขึ้นว่า ฉันคิดว่าฉันพอจะมีคนช่วยได้นะ ก็คือโรโบวอริเออร์และเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงลีโอบอกให้แซมและมิเคล่ารออยู่ข้างนอกก่อน จากนั้นลีโอเดินเข้าไปหาโรโบวอริเออร์ซึ่งเขาก็คือซิมอน อดีตเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเซกเตอร์เซเว่นและเมื่อแซมเดินตามเข้ามาซิมอนถึงกับตกใจ เขาพูดกับแซมว่านายทำให้หน่วยเซกเตอร์เซเว่นถูกยุบ ฉันไม่ขอมีส่วนร่วมด้วยอีกกลับไปซะ จากนั้นซิมอนเดินกลับเข้าไปหลังร้าน แซมรีบเดินตามไปพร้อมกับพูดว่าฟังผมก่อน คือตอนนี้ผมเริ่มเพี้ยนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่งโดนเจ้าหุ่นยนต์จิ๋วของดีเซปติคอนมุดปากเข้าไปสแกนสมอง แล้วก็ฉายภาพออกมาเป็นสัญลักษณ์ต่างดาว เมื่อได้ยินอย่างนั้นซิมอนพาทุกคนลงไปยังห้องใต้ดินลับของทางร้าน แล้วก็หยิบเอกสารชิ้นหนึ่งโยนลงมาพร้อมกับพูดว่า ผลงานวิจัยได้ข้อสรุปว่าพวกหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์มาที่โลกของเราเมื่อนานมาแล้ว ลองดูรหัสลึกลับที่ค้นพบโดยนักโบราณคดีเหล่านี้สิทำไมชนโบราณถึงเขียนสิ่งเดียวกัน นั่นก็เพราะคนเขียนคือพวกเอเลี่ยน ซึ่งบางตัวอาจจะยังมีชีวิตอยู่ แซมพูดแทรกขึ้นว่า คือผมได้ยินเจ้าเมกาทรอนมันบอกว่ามีอีกขุมพลังเอเนจอนที่ยังอยู่ที่โลกนี้ และสัญลักษณ์พวกนี้คือลายแทง แต่เนื่องจากเรื่องขุมพลังเอเนจอนเป็นเรื่องที่เก่าแก่มากทำให้เหล่าออโตบอทไม่รู้ต้นตอของมัน ซิมอนตอบกลับว่าเราคงต้องไปสืบจากพวกดีเซปติคอนซึ่งพวกมันคงยอมคุยด้วยหรอก มิเคล่าได้ยินอย่างนั้น เธอพูดสวนขึ้นมาทันทีว่า ฉันนี่ไงที่สามารถพูดกับพวกดีเซปติคอนได้ และจึงหยิบกล่องใส่เครื่องมือ ที่ขังเจ้าหุ่นยนต์รถบังคับจิ๋วเอาไว้ จากนั้นมิเคล่าถามเจ้าหุ่นว่าสัญลักษณ์พวกนี้มีความหมายว่าอะไร เจ้าหุ่นตอบกลับว่ามันคือภาษาของพราหมณ์ ฉันอ่านมันไม่ออกหรอก ว่าแต่ไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน พวกนี้คือพวกซีเกอร์รุ่นโบราณมากกว่าหลายพันปีที่แล้ว พวกมันมาตามหาอะไรสักอย่าง ฉันรู้ว่าจะไปตามหาพวกเขาได้ที่ไหน และใกล้ที่สุดอยู่ที่วอชิงตัน เมื่อทุกคนมาถึงที่นี่คือพิพิธภัณฑ์การบินอวกาศสมิธโซเนียน เมื่อเข้าไปข้างในได้ ซิมอนใช้เครื่องวัดค่ารังสี แล้วก็เดินตรงไปยังเครื่องบินโบราณลำหนึ่ง เจ้าหุ่นรถบังคับจิ๋วบอกให้แซมนำเศษชิ้นส่วนเดอะคิวชี้ไปยังเครื่องบินลำนั้น ทันใดนั้นมันดูดเศษสะเก็ดเข้าไป เกิดกระแสพลังงานขึ้น มิเคล่าวิ่งเข้าไปดูสัญลักษณ์บอกฝ่ายใต้ท้องเครื่อง เธอรีบตะโกนบอกทุกคนว่านี่มันสัญลักษณ์ดีเซปติคอนรีบหาที่กำบังเร็ว จากนั้นเครื่องบินได้กลายร่างเป็นหุ่นยนต์ เจ้าหุ่นตัวนี้ชื่อเจ็ตไฟมันได้พังประตูโรงเก็บเดินออกไป ระหว่างเดิน มันบ่นพึมพำพึมพำว่าต้องรีบไปทำภารกิจ แต่มันลืมไปซะแล้วว่ามันต้องไปทำภารกิจอะไร แซมตะโกนเรียกเจ้าเจ็ตไฟมันหันกลับมาตอบว่าข้าต้องรีบไปทำภารกิจไม่มีเวลาคุยด้วยหรอก ว่าแต่สงครามกลางเมืองหุ่นยนต์สงบแล้วยัง และพวกไหนเป็นฝ่ายชนะ แซมตะโกนตอบกลับไปว่าดีเซปติคอนเป็นฝ่ายชนะ เมื่อเจ้าหุ่นได้ยินอย่างนั้น มันแสดงท่าทางไม่ชอบใจ พร้อมกับพูดว่าข้าย้ายข้างมาอยู่ฝ่ายออโตบอทแล้ว แซมถามต่อ คุณย้ายข้างได้ด้วยเหรอ เจ้าเจ็ตไฟตอบ ก็แค่เลือก มันอยู่ที่การตัดสินใจส่วนตัวล้วนๆ ฉันไม่ค่อยชอบแนวความคิดของพวกดีเซปติคอน พวกนั้นคิดลบมากเกินไป และมีแต่ความเกลียดชัง จากนั้นแซมวาดรูปสัญลักษณ์ลงบนพื้น และบอกกับเจ็ตไฟว่าสัญลักษณ์พวกนี้มันอยู่ในจิตผม และเจ้าเมกาทรอนกับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อฟอร์เรนต้องการมัน เจ็ตไฟตอบกลับ ข้ารู้จักเจ้าฟอร์เรนมันนั่นแหละที่ทิ้งข้าไว้ที่นี่ ข้ารู้จักสัญลักษณ์พวกนี้ และสิ่งที่เจ้าฟอร์เรนมันตามหาอยู่ ถูกซ่อนเอาไว้ที่ปลายกริดในนั้นจะมีกุญแจอยู่ ไม่มีเวลาจะอธิบายแล้ว จงเกาะกลุ่มกันไว้ ถ้ายังไม่อยากตาย ทันใดนั้นเจ้าเจ็ตไฟพาทุกคนวาร์ปไปโผล่ยังทะเลทรายประเทศอียิปต์ เจ้าเจ็ตไฟบอกกับทุกคนว่าในทะเลทรายแห่งนี้มีเครื่องมหาจักรกลซ่อนอยู่ มันคือเครื่องเก็บเกี่ยวพลังงานเอเนจอนที่ได้จากการทำลายดวงอาทิตย์ โดยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามทำลายดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิต กระทั่ง1ใน7คิดแหกกฎข้อนี้ เขาคนนั้นก็คือฟอร์เลน และทางเดียวที่จะเปิดเครื่องคือต้องใช้กุญแจเมทริกแห่งจิตพลังผู้นำ นั่นทำให้เกิดมหาสงครามแย่งชิงกุญแจเมทริกทว่าฟอร์เลนแกร่งกว่าพี่น้อง เหล่าพราหมณ์จึงจำต้องนำเมทริกไปซ่อนไว้ พวกเขายอมพลีชีพเพื่อซ่อนรักษาเมทริกไว้ในสถานที่ซึ่งผนึกสร้างจากร่างของพวกเขา หากฟอร์เลนค้นพบสุสานแห่งพราหมณ์ก่อนพวกเรา โลกนี้จะถึงการดับสูญ มีเพียงพราหมณ์ด้วยกันเท่านั้น ที่จะสยบฟอร์เลนได้ เจ้าเคยเห็นพราหมณ์ด้วยเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่บนดาวดวงนี้หรือเปล่า แซมนิ่งอยู่พักหนึ่ง และจึงตอบว่าเขายอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยผม แต่ผมเชื่อว่าหากพลังงานสามารถใช้สร้างชีวิตได้ เราก็น่าจะใช้พลังนี้ในการคืนชีพให้ออปติมัสได้เหมือนกัน ทำไงเราถึงจะหาเมทริกเจอก่อนเจ้าฟอร์เลน เจ็ตไฟตอบกับแซมว่าสิ่งที่เจ้าเขียนมันคือคำใบ้ มันบอกว่าเมื่ออรุณสาดแสงณปลายกริดสามกษัตริย์จะเผยให้เห็นหนทางเข้า อ๋อ ข้าจำได้แล้ว นี่เคยเป็นภารกิจของข้าแต่ตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว จงรีบไปก่อนพวกดีซิปติคอนจะค้นเจอ จากนั้นทุกคนจึงรีบเดินทางไป ระหว่างทางซิมอนโทรถามเพื่อนเก่าที่ CIA จึงทำให้รู้ว่าปลายกิจที่ว่านั้นอยู่ที่จุดกึ่งกลางระหว่างอียิปต์และจอร์แดน แซมบอกกับซิมอนให้รีบโทรไปหาผู้พันเลนิกเพื่อให้เขาช่วยนำร่างของออปติมัสมาที่นี่เพื่อจะหาทางชุบชีวิตระหว่างทางพวกเขาพบเข้ากับด่านตรวจชายแดน กล้องจับภาพสแกนพบหน้าของแซม มันส่งสัญญาณขึ้นดาวเทียมทำให้เจ้าซาวเวฟรู้ตำแหน่งของแซมในทันที มันส่งพิกัดไปให้เจ้าสตาร์สครีมเพื่อออกตามไล่ล่า เมื่อตกดึกในระหว่างที่พักค้างคืนกันอยู่ แซมนึกขึ้นได้เกี่ยวกับกลุ่มดาวเข็มขัดโอไรออน หรือที่เรียกว่าดาวสามกษัตริย์และกษัตริย์อียิปต์ทั้ง3สร้างพีระมิดกีซ่าประกบดาวทั้ง3ซึ่งเมื่อมองดีๆ จะเหมือนกับลูกธนูที่กำลังเล็งมาที่เรา ชี้ไปทางหุบเขาเมืองเพทราและเมื่อไขปริศนาได้ ในตอนเช้าทุกคนรีบตรงไปยังที่นั่นเมื่อมาถึงและด้วยความบังเอิญจึงทำให้พบเข้ากับทางเข้า แล้วเมื่อเดินเข้าไปข้างใน ที่นี่ก็คือสุสานของพราหมณ์เมื่อครั้งบรรพกาลและแซมก็เจอเข้ากับเมทริกในระหว่างที่แซมกำลังหยิบมันขึ้นมาเมทริกกลับกลายสลายเป็นกองฝุ่นเมื่อเห็นอย่างนั้นแซมจึงโกยเศษฝุ่นจากเมทริกใส่ถุงตัดไปที่ผู้พันเลนิกตอนนี้พวกเขาได้มาถึงพิกัดนัดหมายแล้วพวกเขาจึงปล่อยร่างของออปติมัสลงสู่พื้นเมื่อถึงพื้นพวกเขาวางกำลังล้อมรอบพื้นที่เอาไว้และยิงพลุสัญญาณเพื่อบอกตำแหน่งที่ตั้งให้กับแซมในเวลาเดียวกันนั้นเองเจ้าสตาร์สครีมที่บินมาถึงบริเวณนั้นพบแซมแล้วด้วยเช่นกัน มันยิงขีปนาวุธเข้าใส่แซมในทันที พร้อมกับปล่อยกระแสแม่เหล็กไฟฟ้า ตัดการเชื่อมต่อของภาคพื้น รวมถึงทำให้ดาวเทียมบริเวณนั้นถูกรบกวนภาพสัญญาณด้วย นายพลมอโชเวอร์จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปอียิปต์เพื่อขออนุญาตนำยานบินสอดแนมเข้าน่านฟ้า ตัดไปที่เจ้าเมกาทรอน ตอนนี้มันได้บินมาเกาะอยู่ที่ยอดของพีระมิดแล้ว และจึงตะโกนก้องว่าดีเซปติคอนเปิดฉากเผด็จศึกทันใดนั้น มีกำลังเสริมของพวกดีเซปติคอนพุ่งลงมาจากฟากฟ้า ตัดไปที่ซิมอนและลีโอเขาขับรถตามมายังเหมืองหินใกล้ๆ และก็มีบรรดารถก่อสร้างประเภทต่างๆ ขับมาจอดและรวมร่างกัน กลายเป็นหุ่นยนต์ดูดขนาดใหญ่ มันเริ่มปั่นอากาศดูดทุกอย่างเข้าปาก ตัดกลับไปที่แซม พวกดีเซปติคอนปล่อยพ่อแม่ของแซมออกมาเป็นเหยื่อล่อ เมื่อแซมเห็นเขารีบวิ่งไปหาพ่อกับแม่ในทันที พ่อของแซมตะโกนบอกแซมว่าฟังพ่อนะลูก พ่อขอให้ลูกไปซะ แซมรีบบอกกับเจ้าหุ่นดีเซปติคอนว่าอย่าทำร้ายเขา สิ่งที่แกต้องการอยู่นี่แล้ว และในระหว่างนั้นเองบับเบิลบีกระโดดเข้าใส่เปิดฉากต่อสู้ และสามารถเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็น แซมฉวยโอกาสรีบวิ่งหนีไป และบอกให้พ่อกับแม่รีบขึ้นรถหนีไปซะ พ่อของแซมมองกลับมาด้วยความเป็นห่วง และจึงตอบกลับไปว่านี่พ่อไม่ได้ถามความเห็นแก แกเป็นลูกของพ่อนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไปไหนต้องไปด้วยกัน แต่แซมก็ยังคงยืนยันให้พ่อขึ้นรถหนีไป ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ลำบากในการตัดสินใจ แม่ของแซมเข้าใจสถานการณ์ดี จึงบอกให้พ่อปล่อยให้แซมทำภารกิจไปเถอะ พ่อของแซมจ้องมองด้วยดวงตาที่หวั่นไหว และจึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า แกต้องกลับมานะ และรีบขึ้นรถบับเบิลบีหนีไป แซมบอกให้มิเคล่าไปกับพ่อและแม่ด้วยเลย มิเคล่าตอบกลับแซมว่าถ้านายยังอยู่ที่นี่ ฉันก็จะไม่ทิ้งนายไปไหน ตัดกลับไปที่ศูนย์บัญชาการ ขณะนี้เครื่องบินสอดแนมไร้คนขับเข้าถึงพื้นที่แล้ว มันส่งภาพการรบกลับไปที่ศูนย์บัญชาการในทันที เมื่อนายพลมอโชเวอร์ได้เห็นการรบที่กำลังดุเดือดเขาสั่งให้รีบส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่ในทันที ตัดไปที่เจ้าหุ่นเครื่องดูด ตอนนี้มันกำลังปีนพีระมิด ซิมอนเห็นเข้าพอดี เขาจึงใช้วิทยุสื่อสาร ติดต่อไปยังเรือรบที่จอดอยู่ในอ่าวใกล้ๆ จากนั้นเรือลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก บรรทุกรถถังพร้อมกำลังพล และเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบมือ รีบเคลื่อนพลขึ้นชายฝั่ง ตัดไปที่เจ้าหุ่นเครื่องดูด มันปีนไปจนถึงยอดของพีระมิดแล้ว มันเริ่มทุบทำลายยอดของพีระมิด ซิมอนแจ้งผู้การเรือให้ทราบว่าอาวุธที่พอจะต่อกรกับเจ้าหุ่นในตอนนี้ได้ก็คือ ปืนวิถีโค้งเร็วกันความเร็ว7มัคไม่รอช้า ผู้การเรือรีบแจ้งให้เรือพิฆาต USS Kidd จัดการโดยด่วน ตอนนี้กำลังเสริมของทัพเรือเข้าถึงที่มั่นของฝ่ายตั้งรับภาคพื้นแล้ว และในที่สุดแซมและมิเคล่าก็วิ่งมาจนถึง เมื่อผู้พันเลนิกเห็นแซมและมิเคล่าที่วิ่งฝ่าดงกระสุนมา ก็สั่งให้ทุกคนช่วยกันระดมยิงคุ้มกัน เพื่อเปิดทางให้กับแซมและมิเคล่า ในระหว่างนั้นเองเจ็ตไฟบินมาร่วมต่อสู้สนับสนุน และก็ฟันพวกลูกสมุนดีเซปติคอนจนขาดกระเด็น แต่ด้วยความเก่าสนิมจับทำให้เจ็ตไฟโดนสวนกลับจนเสียหายเหมือนกัน แต่ไปที่เจ้าหุ่นดูด มันเริ่มเดินเครื่องดูดและรื้อยอดพีระมิด จนตอนนี้เริ่มเห็นอุปกรณ์มหาจักรกลที่ถูกซ่อนอยู่ตรงปลายยอดของพีระมิดบ้างแล้ว และเมื่อเรือพิฆาต USS Kidd เข้าประจำที่ พวกเขาเปิดฉากยิงปืนวิถีโค้งเร็วกันเข้าใส่ กระสุนกระทบเป้าหมายเต็มๆ เพียงนัดเดียวก็เพียงพอจะทำให้เจ้าหุ่นขาดกระเด็นร่วงลงมาเป็นเศษเหล็ก ตัดกลับไปที่แซม เขาบอกกับผู้พันเลนิกว่า ผมต้องไปหาออปติมัสเพื่อคืนชีพเขาเดี๋ยวนี้ ผู้พันเลนิกตอบกลับว่าเดี๋ยวพอผมให้สัญญาณให้รีบวิ่งตามมา จากนั้นเครื่อง F-16 บินผ่านพิกัดเป้าหมาย พร้อมทิ้งระเบิดใส่พวกดีเซปติคอน ตามด้วยระเบิดหนัก 2,000 ปอนด์สะเก็ดระเบิดกระเด็นใส่แซมเต็มๆ ร่างของเขาลอยละลิ้วด้วยแรงอัดของระเบิด มีคิล่าร้องตะโกนอย่างคลุ้มคลั่ง เธอบอกให้ผู้พันเลนิกช่วยแซมด้วย ผู้พันเลนิกรีบปั๊มหัวใจเพื่อหวังให้แซมฟื้นคืน พ่อกับแม่วิ่งตะโกนร้องเรียกหาแซม แพทย์สนามนำเครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าช่วยเหลือบับเบิลบีมองดูแซมด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย มิเคล่ากระซิบบอกแซมด้วยน้ำตาว่า ฟังเสียงฉันนะ ฉันรักเธอ ได้โปรดฟื้นขึ้นมา ในมือของแซมยังคงกำถุงใส่เศษฝุ่นของเมทริกไว้แน่น ฉากตัดแวบเข้ามาในความคิดในหัวของแซม ดวงจิตของเขาได้พบกับบรรพบุรุษของทรานส์ฟอร์เมอร์ พวกเขาบอกกับแซมว่า พวกเราเฝ้าดูเจ้ามาแสนนาน เจ้าต่อสู้เพื่อออปติมัสทายาทสุดท้ายของพวกเราอย่างกล้าหาญและเสียสละ นี่แหละคือจิตวิญญาณของผู้นำซึ่งคู่ควรกับความลับของเรา เมทริกแห่งจิตผู้นำจะค้นพบได้ด้วยหัวใจเท่านั้น จงรีบกลับไปหาออปติมัสแล้วผนึกเมทริกเข้ากับ spark ของเขาชะตากรรมของโลกขึ้นอยู่กับเจ้า ทันใดนั้นแซมลืมตาฟื้นขึ้นพร้อมกับเมทริกที่กลับคืนรูปขึ้นมาจากเศษฝุ่น แซมรีบปักเมทริกลงไปยัง spark ของออปติมัสทันใดนั้นกระแสเอเนจรไหลผ่านทั่วร่างของออปติมัสทำให้เขากลับฟื้นตื่นขึ้น เขาพูดกับแซมว่าเจ้าหนู นายกลับมาช่วยเราแล้ว เจ้าเจ็ตไฟดีใจอย่างยิ่งที่ได้พบเข้ากับพรามตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นเจ้าฟอเรนได้บินมาถึง และดึงเมทริกขึ้นมาจาก spark ของออปติมัสแล้วจึงบินกลับไปที่พีระมิดเพื่อเริ่มการเปิดเครื่องมหาจักรกลกำลังภาคพื้นทั้งหมดพุ่งเป้าไปยังเจ้าฟอเรนที่อยู่บนยอดพีระมิด แต่ถูกเจ้าฟอเรนหันกลับมาใช้พลังแม่เหล็กยกดึงยานพาหนะทั้งหมดลอยขึ้นอย่างกับของเด็กเล่น ไม่มีทางที่มนุษย์จะต่อกรกับมันได้เลย เจ็ตไฟบอกกับออปติมัสว่าตอนที่ข้าอยู่ฝ่ายดีเซปติคอนไม่เคยทำอะไรที่มีคุณค่าขนาดนี้มาก่อน ได้โปรดรับอะไหล่ของข้าไป มันจะทำให้ท่านได้รับพลังอย่างไม่เคยพบมาก่อน เมื่อพูดจบเจ็ตไฟดึง spark ของตัวเองออกมา แล้วก็ล้มลงนอน จากนั้นออปติมัสเริ่มกระบวนการรวมร่างดึงอะไหล่จากเจ็ตไฟมาใช้ และก็กระโดดพุ่งตัวขึ้น ตรงไปซัดเจ้าฟอเรนร่วงลงมาจากยอดพีระมิด จากนั้นออปติมัสยิงเครื่องมหาจักรกลจนระเบิดเสียหายและพังลง ทั้งเมกาทรอนทั้งฟอร์เรนสู้ออปติมัสไปได้เลยเจ้าเมกาทรอนพลาดท่าโดนออปติมัสยิงอัดจนหน้าแหว่งไปครึ่งหนึ่งทั้งยังโดนฟันแขนด้วนไปอีก ส่วนเจ้าฟอร์เรนก็โดนชกเข้าไปที่กลางอก จนทะลุ spark ระเบิดออกมาดับชีพในทันที เจ้าเมกาทรอนยืนดูร่างที่พังเสียหายของท่านอาจารย์ฟอร์เรนอย่างไม่อยากเชื่อสายตา แล้วจึงรีบเผ่นหนีไป และแล้วฝ่ายออโตบอทก็ชนะในศึกนี้อีกครา เมื่อเหตุการณ์สงบออปติมัสและทุกคนขึ้นเรือรบเดินทางออกจากอียิปต์กลับอเมริกา จากนั้นออปติมัสเริ่มส่งสารไปยังเหล่าออโตบอทในห้วงอวกาศสองเผ่าพันธุ์รวมเป็นหนึ่งด้วยอดีตที่ถูกลืมเลือน เราจะเผชิญหน้าไปด้วยกัน ข้านามออปติมัสพรามขอกระจายข่าวนี้เพื่อจารึกวีรกรรมในครั้งนี้ให้ถูกจดจำตลอดไป จบภาค 2 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ